สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมช่างมั่ง วันนี้ก็ของเรือขุดนะฮะ แบบนะผ่าท้องเรือนะครับ แบบผ่าท้องเรือ ผ่าท้องเรือด้านซ้ายกับกาบขวาเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ในทางลงนะห้องขุดกราบซ้ายนะฮะกราบซ้ายเพราะว่าในใบงานซ่อมทำเนาะ ก็จะมีนะครับการซ่อมนะเครื่องยนต์นะสำหรับขับเครื่องขุดนะฮะขับเครื่องขุด ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูกันอย่างที่ผมบอกไปเนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าเรือลำนี้นะฮะใช้เครื่อง Caterpillar นะครับทั้งหมดเลย เพราะมีFC เนาะเคยถามมาว่า ซ่อมเรือเนี่ย เคยซ่อมเครื่อง Cat ไหมนะฮะในเรือเนี่ยมีการเอาเครื่อง Cat นะฮะ Caterpillar เนี่ยมาลงหรือเปล่าเนาะ Cat เขาก็มีนะครับเขาก็มี Caterpillar นะครับ Marine เนาะ เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆเนาะอีซูซุเขาก็มีนะผมเคยเจอนะครับอีซูซุมิตซูบิชินะฮะเขาก็มีนะ เครื่องยนต์ Marine นะฮะนี่ก็ Cat Marine เนาะ นี่ครับเครื่องขับเนาะเครื่องขับปั๊มขุดปั๊มขุดเขาอยู่นู่นนะครับเป็นปั๊มหอยโข่งนะขนาดใหญ่ ก็ใหญ่พอๆกับโอ่งใส่น้ำนะฮะเขาเรียกว่าโอ่งขาวเนาะถ้าเป็นแถวๆอีสานบ้านข่อยนะฮะก็จะบอกว่าใหญ่เท่ากับโข่งโอ่งขาว <laughs> โอ่งขาวก็คือโอ่งปูนซีเมนต์นะฮะประมาณนั้น ใหญ่มากนะฮะ ก็ตามใบงานเนาะที่ผมเคย เปิดผ่านดูนะครับ ทางดูดเนาะทางส่งนะฮะทางดูดเขาอยู่ที่ 450มิลลิเมตรนะฮะทางดูดเขาหรือประมาณ 40 เซนนะฮะทางดูดเนาะเฉพาะรูดูดนะไม่รวมความหนาของเหล็กนะฮะ <laughs> ทางส่งนะเขาอยู่ที่ 400มิลลิเมตรนะฮะทางส่งของเขา ก็ถ้าบวกกับความนงความหนาของเนื้อเหล็กเนี่ยก็ หนาเติบนะครับเหล็กหนาเติบเหล็กหนาประมาณ 30 มิลนะที่ใช้ทำท่อพวกนี้ 25 หรือ 30 มิลนี่แหละผมไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเป็นท่อที่ต้องทนน้ำทะเลนะ เครื่องยนต์ครับเครื่องขุดเนาะเขาก็จะมีเกียร์นะใช้เกียร์เนาะเป็นตัวตัดต่อกำลังแล้วก็เป็นเกียร์ทดด้วยเนาะมาดูกันมาดูกัน ผมก็ยังไม่ได้ดูนะทั้งที่ก็ คุกคิกคุกคิกอยู่กับเครื่องนี้นะวันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะมาดูพร้อมๆกัน อัตราทดเขาเท่าไหร่เอ่ยเนาะอัตราทดเขาเท่าไหร่ ไม่มีนะครับไม่มีอัตราทดนะฮะ11นะครับเขามีหน้าที่แค่ในการตัดต่อกำลังเท่านั้นเองเนาะเจ้าตัวนี้นะครับมีหน้าที่แค่ตัดต่อกำลังเนาะไว้ใช้งานนะฮะ11ขับตรงนะขับตรง โอเคเนาะเข้าใจ <laughs> มาดูกันใกล้ๆครับปั๊ม เบลเลอร์เลยนะเบลเลอร์เลย เดี๋ยวมาดูเครื่อง Cat แล้วกัน Caterpillar นะฮะ35 3508 นะฮะนี่คือชื่อรุ่นนะฮะ เครื่องจักรใหญ่เนาะเขาก็จะเป็น 3512 นะครับ นั่นก็คือ V12 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ 3508 นั่นก็คือเครื่อง V 8 สูบเรียงนะฮะก็ขนาดลูกสูบฝาสูบอะไรด้วยกันนะใช้อะไหล่ด้วยกันได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยเพียงแต่จำนวนลูกสูบเขาน้อยกว่าแค่นั้นเองเนาะสำหรับเครื่องขับ ปั๊มขุดเนาะเจ้าตัวนี้ ก็งานเหมือนกันนะฮะปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ booster ปั๊มเนาะ booster ปั๊มของน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันหล่อนะครับ cooler น้ำมันหล่อ cooler น้ำจืด turbocharger นะ แล้วก็อะไรอีกอะ air cooler นะครับ air cooler ก็คืออุปกรณ์เนาะลดความร้อนของอากาศนะก่อนที่จะเข้าไปในท่อร่วมไอดีนะกรองนะกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะกรอง น้ำมันเครื่องนะกรองน้ำมันเครื่องนะของเขาก็ค่อนข้างแปลกนะกว่าชาวบ้านนะ เจ้าตัวนี้เป็นหลอดนะ หลอดยาวมากเลยนะ <laughs> ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเกี่ยวกับของเครื่องจักรใหญ่ใช่ไหมอันนี้ผมเปิดให้ดูนะเฉพาะของน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วกัน หลอดนะหลอดเป็นแบบหลอด ปุ๊บโอ้มือเดียวเนาะไม่เป็นไรยาวไปถึงนู่นนะฮะนี่กรองของเขา กรองของเขาเป็นกรองกระดาษนะฮะใช้ทั้งหมด ห้าลูกห้าลูกด้วยกันมืดๆนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นกรองน้ำมันหล่อนะครับลูกเบลอเลยก็ใช้ทั้งหมด3ลูกนะฮะ3ลูกนู่น <laughs> เสื้อกรองเขาไปถึงนู่นนะฮะ ก็นี่แล้วกันนี่ใบงานนะครับ Caterpillar 3508 เนาะ DITA นะครับ DITA 448 กิโลวัตต์นะครับที่ความเร็วรอบ 1,200 รอบต่อนาทีนะอันนี้ก็เลขเครื่องเขาเนาะ2เครื่องประมาณนี้ ให้ดูแค่นี้นะครับให้ดูแค่นี้สำหรับเครื่องยนต์มารีนนะที่ผม ขอโม้แล้วกันสำหรับเครื่องยนต์มารีนเนาะ เครื่องยนต์มารีนรอบสูงนะฮะรอบสูงก็จะเป็นพวกประมาณว่า500รอบขึ้นไปนะครับ ก็ถึง1,000รอบนู่นแหละเนาะหรือมากกว่านั้นนะฮะที่เป็นเครื่องยนต์รอบสูง ในวงการมารีนนะครับถ้าเครื่องยนต์เนี่ยรอบเกินเนาะเกิน500รอบเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องรอบสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องกลางเครื่องใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้เนี่ยเครื่องยนต์รอบสูงนะฮะขนาดกลางเนาะเจ้าตัวนี้จัดอยู่ในแบบขนาดกลางแล้วกันระบบไอเสียของเขานะครับเขาจะมีน้ำนะครับในการหล่อเย็นนะในการหล่อเย็นเพื่ออะไรเนาะเพื่ออะไร มันก็มีจุดประสงค์หลายอย่างนะครับสำหรับการทำ เขาเรียกว่าระบบระบายความร้อนของไอเสียนะครับก่อนที่จะเข้า ปล่อยไอเสียเนี่ยเข้าไปขับเทอร์โบนะครับเขาก็มีข้อดีต่างๆมากมายนะครับข้อดีเนาะของการเอาน้ำนะครับน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์เนี่ยผ่านไอเสียนะครับมันก็มีข้อดีตอนขณะสตาร์ทนะครับทำให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์เนาะถึงอุณหภูมิทำงานได้ไวนะครับได้ไวมากกว่าปกตินั่นเอง ถ้าไวมากนะครับ อุณหภูมิถึงอุณหภูมิทำงานเนี่ยเกิดขึ้นนะไวมากก็จะส่งผลให้นะการสึกหรอของเครื่องยนต์น้อยลงนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่ถึงอุณหภูมิทำงานนะมีความสุ่มเสี่ยงอย่างสูงนะฮะที่จะทำให้เครื่องยนต์นะครับสึกหรอนะก่อนอายุการใช้งานอันควรนะครับ สำหรับเครื่องยนต์บ้านเราก็จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์ในรถยนต์เนาะบางคนบางช่างเขาก็ ถอดทิ้งนะฮะถอดในส่วนที่เรียกว่าวาล์วน้ำนะครับหรือเทอร์โมสตัตนะ ถอดทิ้งประมาณนั้นตัวไม่กี่ตังก็ถอดทิ้งแต่ปัญหาตามมามันมากมายเนาะมันมากมาย อันนี้ยกยอดไปเนาะ <laughs> แล้วก็ข้อดีนะครับของไอเสียที่มีน้ำหล่อเย็นนะน้ำหล่อเย็นเจ้าตัวนี้น้ำเขาออกมาจากฝาสูบนะออกมานะครับเข้าท่อไอเสียนะครับเราก็จะมาเข้าเทอร์โบนะเข้าเทอร์โบด้วย ก็คือ turbocharger ของเราเนี่ย ของเรือเนาะอย่างคลิปเก่าๆที่ผมเคยพาดูใช่ไหม turbocharger เขารับอุณหภูมิไอเสียนะครับสูงสุดเนาะไม่เกินนะ500 องศาเซลเซียสนะครับหรือองศาซีโดยประมาณนะครับไม่ว่าเล็กว่าใหญ่ว่ากลางนะฮะประมาณนั้นเขารับได้แค่นั้นจริงๆนะ เพื่อนะยืดอายุการใช้งานของเทอร์โบนะครับนี่เลยท่อน้ำนะ ท่อไอเสียแบบมีน้ำหล่อก็ช่วยได้นะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของเทอร์โบได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวเนาะแต่เครื่องยนต์บางเครื่องเขาก็ไม่ใช้นะครับไม่ใช้ ท่อไอเสียแบบน้ำหล่อแต่ เทอร์โบของเขาจะมีน้ำหล่อเหมือนกันนะมีน้ำหล่ออย่างเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูนี่ เคสเทอร์โบนะครับที่เป็นส่วนของเคสไอเสียนะครับเขาจะมีน้ำนะมาหล่อเย็นเนาะเจ้าตัวนี้ <laughs> นี่เพื่อทำให้อายุการใช้งานของเทอร์โบยาวนานขึ้นประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากกัน ก็ overhaul ตามชั่วโมงนะครับ turbocharger ในเรือเนาะผมเคยบอกย้ำไปสม่ำเสมอว่า เครื่องจักรทุกชนิดอยู่ในเรือนะครับเขาจะซ่อมทำตามชั่วโมงทำงานนะฮะเขาไม่ได้ปล่อยให้พังนะครับเพราะว่า พังแล้วเนี่ยปัญหามันเยอะนะครับมันจุกจิกเนาะอะไรมันก็แพงนะอย่างเจ้าตัวนี้นะตามใบงานก็เปลี่ยนนะกรองอากาศ ลูกนี้ก็หลายหมื่นเติบเด้อ <laughs> หลายหมื่นนะถ้าเป็น original นะ Caterpillar นี่ก็ หลายหมื่นเติบนะลูกเบ้อเร่อเลยนะลูกเบ้อเร่อเลยเกือบ50 เซนนะฮะลูกนี้ความกว้างของเขา เอามาฝากกันสำหรับห้องกาบซ้ายนะฮะเดี๋ยวจะลงไปกาบขวาบ้างก็แล้วกันเพราะว่ากาบขวาเนี่ยรู้สึกว่า ห้องเขาจะกว้างขวางใหญ่โตเนาะไป ก็จะแบ่งเป็น2ทีมวันนี้นะครับทีมกาบซ้ายกับทีมกาบขวา <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้วกันน้องๆเขาก็ขึ้นไปหมดแล้วล่ะพักเที่ยงนะฮะเหลือผมคนเดียวมาแอบถ่ายวันนี้ก็จะถ่ายเฉพาะห้อง เขาเรียกว่าห้องปั๊มขุดนะฮะมันจะอยู่ช่วงหัวเรือนะหัวเรือ สำหรับในชุดที่เป็นคลิปของเรือขุดเนาะ ไปยางไปไม่ตัดกล้องแล้วกันเดินไปเลยนะเดินไปเลยเดินไปสดๆนะ ให้คนเวียนหัวเล่น <laughs> ขลุกขลักบ้างเนาะ เพราะว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะฮะไม่ใช่มืออาชีพ ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะ <laughs> ในการเป็นตากล้องประมาณนั้น อ่ะ ยางมา ปั๊บ อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย อ่ะ ผ่านพอดี นี่ อันนี้เป็นปั๊มน้ำนะ ดับเพลิงนะ ถ้าเป็นวาล์วแดงๆอย่างนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำดับเพลิงนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล กี่สูบวะเนี่ย ระบายความร้อนด้วยอากาศเนาะ หนึ่งสูบนะ หนึ่งสูบ นี่ สตาร์ทด้วยการควงนะฮะ ด้วยการควง <laughs> เป็นไง เครื่องยนต์ที่ใช้ในเรือนะ ในเรือ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ อ่ะ ยี่ห้อนี้ผมอ่านไม่ออกเนาะ ฮาร์ชหรือเปล่า ฮาร์ชดีเซลหรือเปล่า <laughs> นี่เขาเรียกว่าชื่อปั๊มเขานะครับ Emergency Fire Pump นี่ ใช้ในกรณีเขาเรียกว่าปั๊มน้ำดับเพลิงฉุกเฉิน แต่มอเตอร์ มือหมุนมันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาไม่เจอนะครับ ใช้มือหมุนเนาะ ควงเอานะครับ ควงเอาเหมือนกับคูโบต้าเลย เจ้าตัวนี้เป็นตัวกดวาล์วนะ กดวาล์ว ปั๊บ ควงได้ที่ก็ปิดปุ๊บ สตาร์ทชึ่งนะฮะ เหมือนกับสตาร์ทรถไถนาเลย อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นนะ น้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ 46 ไฮดรอลิกเนาะ เบอร์ 46 นะครับ ISO VG 46 เนาะ เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ ไฮดรอลิกคุณภาพสูงชนิดต้านทานการสึกหรอ เหมาะสำหรับระบบไฮดรอลิกในกลุ่มอุตสาหกรรม และระบบไฮดรอลิกทั่วไปที่มีภาระงานปานกลางถึงหนัก <laughs> นี่ อันนี้ของ ปตท. เนาะ นี่เรือลำนี้เขาใช้ไฮดรอลิก เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ ชุดไฮดรอลิกของเขานะครับ มอเตอร์ปั๊มก็จะอยู่ในถังนี่แหละ จะจุ่มลงไปในน้ำมันเลย อันนี้จะเป็นชุด เขาเรียกว่าถังอะไรนะ ถังเก็บพลังงานเนาะ ภาษาในใบงานเขาบอกว่าถังเก็บพลังงาน ผมก็งงนะ งงไปถามคนประจำเรือเขาบอกว่านี่แหละถังนี่แหละนะ ถังนี้ภายในจะบรรจุแก๊สเฉื่อยนะครับ จะแยกระหว่างชั้นของน้ำกับชั้นของน้ำมันเนาะ เอาไว้รับแรงกระแทกที่ไม่พึงประสงค์ พูดง่ายๆ เจ้าตัวนี้จะเป็นโช้คนั่นเอง โช้คอัพนะฮะ ของระบบไฮดรอลิก <laughs> หน้าที่ของเขาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปเรือขุดเนี่ยเขาใช้ไฮดรอลิกค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วอะไรต่างๆ มากมายนะครับ วาล์วปิดเปิดน้ำ ปิดเปิดปั๊มเนาะ ปั๊มในการขุดนะฮะ เครน ขว้านต่างๆ เยอะแยะนะครับ มากมาย อันนี้ก็เป็น ลงมาแล้วนะเมื่อกี้เครื่องหนึ่งไอ้เครื่องสองใช่ไหมอันนี้เครื่องหนึ่งนะ Caterpillar เช่นกัน Caterpillar เหมือนกันน้องๆเขาก็รื้อเสร็จ รื้อเยอะแล้วนะเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> เป็นไงทีมงานคุณภาพเขาครึ่งวันเองนะเนี่ย เครื่อง Cat เนี่ยเป็นเครื่องที่รื้อยากนะรื้อยากมาก เพราะว่าเขาฝากชิ้นส่วนเขาซ่อนไว้เนาะโอ้ย ลึกแล้วก็แคบนะใช้ประแจพิเศษนะใช้ประแจพิเศษเยอะ แต่ก็พอมีนะครับเครื่องมือพิเศษบอสเขาก็ซื้อมาให้เนาะมาให้ใช้ประแจโค้งประแจงอนะครับไซส์หุน ไซส์นิ้วนะครับประแจทับก็เรียกประแจทับเนาะภาษาช่างบ้านๆอย่างผมก็เรียกว่าประแจทับ <laughs> 5/8 15/16 1/2อะไรประมาณนั้นประแจนิ้วนะเบอร์นิ้วไม่ใช่เบอร์มิล ก็มีมานี่ การซ่อมทำเครื่อง Cat เนาะมันก็เหมือนกับการซ่อมทำเครื่องยนต์ทั่วๆไปแหละ แต่ มันจะมีข้อแตกต่างอยู่เฉพาะช่วงทางเทคนิคนะทางเทคนิค ชุดฝาสูบเท่านั้นเองเนาะ การทำเมนการทำก้านการทำลูกสูบก็เหมือนกันเหมือนกับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ทั่วๆไปนะครับเครื่องยนต์ทั่วๆไป เราก็ทำตามคู่มือนะครับแต่เครื่องมือพิเศษนะครับเขาจะใช้ชุดฝาสูบนะชุดฝาสูบเจ้าตัวนี้ ผมไปถามมาแล้วเนาะ เครื่องไทยนี้นะครับรุ่นนี้ในตระกูลนี้เนี่ย เขาใช้ปั๊มเขาเรียกว่า booster pump นะครับในการอัดน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาในระบบน้ำมันไม่ว่าจะเป็นกรองนะฮะลายท่อพวกนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงจริงๆนะครับที่จะใช้ในกับหัวฉีดมันอยู่ในชุดเดียวกันกับหัวฉีดเลยนะ ทั้ง rack คันเร่งนะครับลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรลูก plunger ปั๊มนะครับแล้วก็หัวฉีดอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในชุดเดียวกันกับหัวฉีดเลยนะครับเจ้าตัวนี้ หัวฉีดชุดนี้นะครับชุดหนึ่งเนาะ มูลค่า ก็เฉียดแสนนะครับบางรุ่นบางขนาดก็อาจจะถึงแสนนะคราวที่แล้วในการ top overhaul เนาะ ก็ เจ้านายนะครับเจ้านายลูกพี่ผมเนี่ยก็ตีนก่ายหน้าผากเลยเพราะว่าในใบงานของลูกค้าเขาบอกว่าให้เปลี่ยนหัวฉีด <laughs> เปลี่ยนหัวฉีดโอ้โหแล้วที่เปลี่ยนหัวฉีดเขาบอกมาแค่นี้ไงเปลี่ยนทั้งต้นหรือเปลี่ยนแค่หัวหรือเปลี่ยนแค่เข็มอะไรประมาณนี้ต้องมานั่งประชุมกันโอ้โหกว่าจะหาข้อสรุปได้นะครับหัวหนึ่งก็ราคาเฉียดแสนอ่ะทั้งต้นนะทั้งต้นคือทั้งเซ็ตของเขาเลยนะครับ ประชุมเสร็จลูกค้าก็บอกว่าเปลี่ยนเฉพาะปลายมันก็แล้วกันงบมันจะได้น้อยลง <laughs> แล้วก็ test เอานะส่ง test ส่งอะไรและทีนี้การตั้งนะครับการตั้งวาล์วไอดีตั้งวาล์วไอเสียนะครับตั้งหัวฉีดตั้ง rack นะฮะพวกนี้ rack คันเร่ง rack น้ำมันเนาะ พวกนี้นะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะเครื่องมือพิเศษของ Caterpillar เท่านั้น ซึ่งทีมงานผมไม่มีนะครับไม่มีส่วนใหญ่แล้วเครื่องมือพิเศษพวกนี้เนี่ย จะมีใช้เฉพาะเครื่อง Cat ช่างนะช่างที่ผ่านการอบรมมา ซ่อมเครื่องแคทโดยเฉพาะประมาณนั้นเนาะเป็นเครื่องมือสำหรับช่างเฉพาะทางนะส่วนพวกผมไม่มีราคาค่อนข้างแพงนะต่อชุดหนึ่งแล้วชุดหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้เฉพาะรุ่นด้วยนะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วเนี่ยใช้ได้กับยี่ห้อแคททุกรุ่นเลยไม่ใช่นะไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะเป็นบางรุ่นนะครับถ้าจะทำรุ่นอื่นก็ต้องซื้อมาอีกนะเป็นชุดๆเป็นเซตๆไปโอ้ยเนาะลำบากลำบน <laughs> ทำแคทก็ อาจจะว่าง่ายก็ง่ายนะจะว่ายากก็ยากเนาะเทคนิคก็ต้องมีนะมีปะ15 16 นาทีแล้วเนี่ยเรือลำนี้สตาร์ทด้วยลมเด้อลม <laughs> เครื่องขุดก็ใช้เกียร์เหมือนกันทด11เนาะ เป็นเกียร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกียร์นะ11นะครับเฟืองขับขบกันเขาก็เรียกว่าเกียร์นะครับแต่เกียร์ของเขาไม่มีอัตราทดนะมีเพียงแค่ เขาเรียกว่า ตัดต่อกำลังเท่านั้นนะครับตัดต่อกำลังเท่านั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่า nameplate เขาไม่ได้บอกไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอามา แก้ไขให้กันแล้วกัน <laughs> นี่มอเตอร์สตาร์ทค่ะนี่เอามาชมแบบชัดๆเลยนะมอเตอร์สตาร์ทแบบลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลมเข้านะครับลมเข้าอันนี้ก็จะเป็น solenoid นะอันนี้จะเป็นแกนแม่เหล็กเฉยๆแกนแม่เหล็ก กึ่งถาวรเนาะก็จะมีสวมเข้าไปเนาะขดลวดมีอะไรต่างๆนะเมื่อไฟฟ้ามาทำงานนะวาล์วเขาจะเปิดแล้วก็สั่งงานนะสั่งงานที่จะให้เจ้า ชุดมอเตอร์นี้ทำงานนะชุดนี้ชุดสั่งนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเฟืองเตะเนาะเขาสามารถเตะออกมาได้อู้ เหมือนคล้ายๆกับมอเตอร์สตาร์ทรถยนต์นั่นแหละคล้ายๆกันคล้ายๆกัน <laughs> คล้ายๆกับมอเตอร์สตาร์ทไฟฟ้านั่นแหละเนาะแต่เพียงแค่เขาใช้ลมเท่านั้นเองอันนี้ก็ลูกค้าเม้มมานะบอกว่าเอาไปเช็คให้หน่อยนะเช็คให้หน่อยก็ไม่เป็นไรตามใบงานครับ ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับช่างสร้างมั่งแล้วก็ทีมงาน <laughs> อันนี้ก็ทีมงานเขาก็ในใบงานลูกค้าก็สั่งมานะ พวกเกจพวกนี้ก็ต้องไอ้พวกนี้เป็นเกจไฟฟ้านะเป็นเกจไฟฟ้าก็จะทำการตรวจเช็คเนาะตรวจเช็คให้ลูกค้าเช่นกัน ก็จะมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้เป็นการ service ตามชั่วโมงนะครับเพราะว่าเรือขุด ชั่วโมงการทำงานเขาไม่สูงนะครับเหมือนเรือสินค้าเนาะ เขาก็ทำงานตามภารกิจนะฮะประมาณนั้นแหละ อันนี้อะไรเอ่ย bow thruster หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่ะแบตเตอรี่จะหมด <laughs> แบตเตอรี่เหลือแค่ 20% เองอันนี้น่าจะเป็น bow thruster นะผมไม่แน่ใจ bow thruster ก็คือ bow thruster ขอไป bow thruster ก็คือชุดใบจักรหัวเรือนะครับ ในการช่วยในการออกเรือนะครับ หรือช่วยบังคับในการเลี้ยวก็ได้ในการเลี้ยวนะครับในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ bow thruster แต่ว่า bow thruster เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินพลังงานค่อนข้างมากนะครับพลังงานไฟฟ้าเนาะดูดิมอเตอร์ไฟฟ้าเขาดูไหม nameplate มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยผมก็ไม่รู้นะว่าผมมองเห็นหรือเปล่า200K นะครับ200กิโลวัตต์เนาะ200กิโลวัตต์ ไฟเท่าไหร่เอ่ย <laughs> ไฟ300หรือไฟ400น่าจะไฟ3เฟสธรรมดาเนาะ กี่แรงม้าเขาเขียนไว้ไหมเอ่ย ไม่ได้เขียนนะ ไม่ได้บอก เรื่องไฟฟ้าผมไม่ค่อยถนัดเนาะ อ่ะ ประมาณนั้นแหละ เอาประมาณว่า200 กิโลวัตต์เนาะ เจ้าตัวนี้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย มอเตอร์อะไรไม่รู้ยาวๆนะครับ ยาวประมาณเมตร 50นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ อ่ะ แค่นี้ก็แล้วกัน โม้ยืดยาวมาโดนแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะไม่มีอะไรมาลงนะฮะ คลิปหน้าอาจจะเป็นของเครื่องจักรใหญ่เนาะ ของเครื่องจักรใหญ่ ก็อดใจรอแล้วกันของเครื่องจักรใหญ่นะครับ ผมก็โม้ไปก่อนหน้านี้ละ หน้านี้แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเนาะ ผมก็โม้ไปละ เกี่ยวเครื่องจักรใหญ่ เดี๋ยวก็ไปโม้ซ้ำอีกนะ แล้วมีเครื่องปั่นไฟอีก มีเครื่องขับปั๊มไฮดรอลิกอีก โอ้ เยอะแยะนะฮะ เก็บไว้โม้แล้วกัน <laughs> วันหลังว่างเนาะ <laughs> เอาโม้เฉพาะในส่วนที่เปิดงานไปแล้วแล้วกันเนาะ ไปเรื่อยๆด้วยกัน กับผมสร้างมั่งนะ ขอขอบคุณเด้อที่อุตส่าห์เข้ามารับชมนะครับ ผมสร้างมั่ง สวัสดีครับ